เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ ก็ถ้าดูในกราฟราย หกสิบ นาทีที่ตีให้วันนี้จะเห็นว่าดัชนีเนี่ยยังอยู่ในกรอบ uptrend อยู่นะคะ แต่ว่าก็เริ่มใกล้แนวต้านนะคะ โดยเฉพาะจุดสำคัญที่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ก็เลยอาจจะทำให้มีการแกว่งบ้างเล็กน้อยนะคะ เราก็มองว่าทิศทางหลักนะคะยังเป็นยังคงเป็นขาขึ้น แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นการ test แนวต้านสำคัญแล้วปรับลงมาเนี่ยก็ยังสามารถรอรับได้เช่นเดิมนะคะ โดยแนวรับสำคัญเนี่ยยังคงเป็น อี เอ็ม เอ ห้า วันนะคะ ซึ่งก็ใกล้เคียงกับกรอบแนวรับตามกราฟราย หกสิบ นาทีนะคะ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ นะคะ โดยที่มีแนวรับย่อยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม นะคะ แนวต้านหลักของวันนี้ก็ยังคงเป็น หนึ่งพันหกร้อย นะคะ แล้วก็ถ้าขยับขึ้นไปได้นะคะ ก็จะไปอีกนิดนึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ด จุดค่ะ Stock View ตัวแรกนะคะจะเป็นตัว Jazz นะคะ ตัวนี้เริ่มมีสัญญาณเดินหน้าจากเครื่องมือระยะสั้นที่กลับมาส่งสัญญาณซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็แรงซื้อที่เข้ามาเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็น่าจะทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อนะคะ หลังจากที่พักฐานแบบ sideway นิดๆนะคะมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ เจ็ด บาทนะคะ ต้านประมาณ เจ็ดบาทสี่สิบ ถึง เจ็ดบาทห้าสิบ แล้วก็ cut loss ที่ หกบาทเก้าสิบ ถัดมาเป็น ซี เอ็น ที นะคะ ซี เอ็น ที ก็มีลักษณะเป็นขาขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มเดินหน้าเมื่อวันศุกร์นะคะ หลังจากที่พักฐานไปประมาณ สี่ห้า วันนะคะ แล้วก็ตัว อี เอ็ม เอ สิบ วันเนี่ยยังสามารถพยุงราคาเอาไว้ได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเครื่องมือเริ่มปรับตัวขึ้นเตรียมให้สัญญาณซื้อแล้วนะคะ ก็คิดว่า ซี เอ็น ที เนี่ยน่าจะทำไฮใหม่ได้อีกรอบหนึ่งนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาท ต้าน ยี่สิบสามบาทหกสิบ แล้วก็ ยี่สิบสี่บาทห้าสิบ cut loss ที่ ยี่สิบบาทหกสิบ ค่ะ ตัวสุดท้ายเป็น พี แอล อี นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาปรับตัวขึ้นนะคะ หลังจากที่เครื่องมือระยะสั้นเนี่ยฟื้นตัวกลับขึ้นมาส่งสัญญาณซื้อรอบใหม่ได้แล้วนะคะ ก็ช่วงนี้เนี่ยเปิ้ลก็พักฐานไปนานพอสมควรแล้วนะคะ ก็น่าจะใกล้จะได้เวลาขึ้นสักทีนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ สี่บาทห้าสิบ นะคะ ต้านแรก สี่บาทแปดสิบ แล้วก็ถัดไปที่ ห้า บาท cut loss ที่ สี่บาทสี่สิบสี่ ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ